สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายการเข้าออเดอร์ให้ดูกันนะครับ ก็ ขอกอไปด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งวันเนาะ นะครับออเดอร์ทั้งวันนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับ เพื่อการเป็นการพักสมองนะครับ ตรงนี้ถ้าผ่านเส้นกิจเส้นนี้ไปได้นะครับ ผมจะ ถ้า reject นะครับ ผมจะเข้าทันทีนะครับ ตรงนี้ reject แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเลยตัดสินใจที่จะซื้อขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันกำลังทำเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่เหนือเส้น SMA 5 นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ วันนี้ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มีการทดสอบของเส้นกิจนะครับ แท่งก่อนหน้านะครับ เป็นแท่งแรงซื้อแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับว่ามันมีการยก low ยก high อย่างชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเป็น sideway แล้วก็หลุด sideway ออกมาแล้วนะครับ sideway กรอบแคบเนาะ โอเคนะครับ ก็ชนะไปสวยๆนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวไปออเดอร์ต่อไปนะครับ ก็จะสังเกตเวลานะครับ ว่าผมจะเข้าเข้าออกนะครับ หยุดพักนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวถ้า reject เข้านะครับ reject แล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอจุดเข้าที่ดีนะครับ เพื่อป้องกัน การได้จุดเข้าที่ไม่ดีแล้วเสียนะครับ โอเคนะครับ กราฟเด้งลงมาให้เราได้จุดเข้าที่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเส้นกิจนะครับ แล้วก็เป็นแนว รับนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เคยส่งกราฟขึ้นไปนะครับ
Weakness comes and goes, it goes, it goes.
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ตรงนี้ ว่าเส้นกิจเส้นนี้นะครับ จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ3 2 1นะครับ โอเคนะครับ โชคดีนะครับที่เราได้จุดเข้าที่ดีนะครับ ตรงนี้ก็ชนะไปนะครับ เป็นออเดอร์สวนนะครับ สวนเทนนะครับ ตรงนี้ reject ชัดกดเข้านะครับ ไม่มีอะไรต้องคิดมากนะครับ เดี๋ยวไปออเดอร์ถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีการยก low ยก high อย่างชัดเจนนะครับมีการพักตัวให้เราเห็นแท่งนี้กลับขึ้นไป เหนือเส้น SMA 5 นะครับเดี๋ยวต้องรอ rejection นะครับ เพื่อได้จุดเข้าที่ดีนะครับเพื่อรู้ว่าเพื่อให้เห็นแรงนะครับ ว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับแต่ถ้าไม่ reject ก็จะไม่เข้านะครับ reject แล้วนะครับเมื่อกี้ กดซื้อขึ้นตามแรงตามแนวโน้มขาขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ กลัวปิดแดงอยู่นะครับเพราะว่ามันอาจจะเข้า sideway ได้นะครับตรงนี้ แต่ แรงของเทรนนะครับเชื่อในแรงของเทรน แล้วก็ rejection นะครับ แท่งนี้ก็ ชนะไปนะครับ ชนะไป เทรนขาขึ้นนะครับอย่างชัดเจน ง่ายๆนะครับเทคนิคของเรานะครับ เดี๋ยวรอออเดอร์ต่อไปนะครับ แท่งนี้นะครับมีแรงซื้อเข้าช่วงท้ายนะครับแสดงว่าแรงซื้อชนะนะครับ แล้วตอนนี้นะครับมีการยกโลขึ้นนะครับแสดงว่า มันกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ reject แล้วนะครับผมตัดสินใจซื้อขึ้นตามนะครับเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าลงมานิดนึงแล้วมี rejection นะครับ ขึ้นไปตามเทรนนะครับตอนนี้มีการยก low นะครับแปลว่า กำลังทำเทรนขาขึ้นนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับพุ่งขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
ออเดอร์นี้นะครับ น่าจะ win สวยๆนะครับ
Waste what's left.
เห็นไหมครับว่ามันมีการยก low ขึ้นนะครับ แสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับพฤติกรรม ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าสังเกตว่ามันขึ้นเขียว4แท่งได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นแดง 1 แท่ง 2 แท่งแล้วก็เขียวใหม่นะครับ แสดงว่ามีโอกาส
Through the wastelands, through the highways.
อยู่ในกราฟชุดเดิมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ แท่งนี้ถ้า rejection นะครับ ผมจะซื้อขึ้นทันทีนะครับ มีการกระโดด gap ขึ้นไปด้วยนะครับ มีเส้นกิจตรงนี้นะครับ รอ rejection นะครับ รอ rejection แรงๆนะครับ เพราะเมื่อกี้กราฟมันลงมาแรงนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ โอ้โห กราฟลงมาแรงเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ rejection แรงแล้วนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห พุ่งเลยดีนะ ได้จุดเข้าที่ดีพอดีนะครับ ก่อนที่กราฟมันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีการพักตัวนะครับ แล้วก็เกิด PA กลืนกินนะครับ PA กลืนกินเขียวกลืนกินแดงนะครับ ในเทรนขาขึ้นนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ ตรงนี้ว่าจะชนะไหมนะครับ ประกอบกับมีเส้นกิจนะครับ แล้วก็ สองสามแท่งก่อนหน้านะครับ มีการ ทดสอบนะครับ ว่าเส้นกิจเส้นนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ชนะไปนะครับ อย่าง ขาดลอยนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้พอนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 7 นะครับ ก็ ชนะรวดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ของช่องผม
ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ฝากกด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะครับ
And you know they got nothing on you.